สวัสดีสาวก เค เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ไก่จะมาโซโล่ดันแบบเอาจริงเอาจัง ก่อนอื่นที่เราจะไปบวกดันกันนั้นล่ะก็ เอย ขอสักหนึ่งคนติดตามได้หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ย จะครบหนึ่งแสนแล้ว ได้โปรดกดกันคนละหนึ่งคลิกเอ๊ะอย่ากดสองคลิกนะ <laughs> แน่นอนทีมของผมนั้น จะแบบเรียบง่าย หรือใครไม่มีเอเนลก็เอาตัวสายฟ้าไปก็ได้นะ เฮ้ยและสายฟ้ามีกี่ตัวฟ้า เพราะว่าดันใหม่เป็นดันธาตุน้ำเราต้องเล่นธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับ เพราะว่าจะทะทางได้ damage สองเท่านั่นเองฮะนับปะก็ได้อะเออ
Five minutes later.
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปเออซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่นบริการเติม Robux ไอ ดี Pass บริการ วี ไอ พี Server Rate หก บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง อาร์ วี Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate สิบ เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate สิบอะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать себе.
และแล้วเราก็ตัดเข้ามาในด่านแบบรวดเร็ว ในรอบที่เสียวไส้สุดๆนั่นคือตอน monster ที่จะวิ่งเข้ามาพังบ้านเรา แบบโคตรตื่นเต้น แน่นอนเราจะทำการวางอูริวก็ได้ หรือจะวางน้ำปะก็ได้ หรือใครมีอูในใครไม่มีอาปะก็วางอูริวแหละหาง่ายดีนะครับ วางไว้บนภูเขามันจะยิงสวนมาสามวินาทีแบบโคตรรวดเร็ว แต่ผมนั้นชอบอะไรที่มันเสียวซ่านซะเหลือเกิน ผมก็จะเลยวางหน้าปะทำการระเบิดตายละวงแบบต่อเนื่องสุดๆ และหลังจากนี้ เราจะทำการปั๊มตัวเงินอย่างต่อเนื่อง ก่อนอื่นที่เราจะวางกันเนี่ย เราจะวางไว้สองตัวละครก่อน นั่นคือเอเนลกับอูริวนั่นเองนะครับ เออสรุปแล้วอูริวก็ meta ตลอดกาลนะฮะ <laughs> ให้ตายเถอะ ก่อนอื่นเราจะวางตัวละครอูริวไว้บนนี้ และก็วาง เอ่อเทพเจ้าสายฟ้าเอเนลไว้ข้างล่าง ก่อนอื่นเราจะปั๊มตังอย่างต่อเนื่องก่อน เฮ้ย
Five minutes later.
และเมื่อเรามีตังพอสมควรแล้ว เราจะวาง ตัวละครเพิ่มหรืออัปเกรดเพิ่มนั่นเองนะครับ ก็ประมาณเนี้ยผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะ เพราะว่า มันก็ประมาณนี้แหละครับ เราจะปั๊มตังค์ให้ถึง wave สิบสามนั่นเองนะครับ เพราะว่า wave สิบสาม สิบสี่เนี่ย มันจะ เขาเรียกว่ามันจะคิด skip ให้เราอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า มอนมันเยอะเกินอะไรทำนองนั้นอะแล้วกดข้ามไม่ได้ด้วยนะ คือประเด็นน่ะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยบังคับขู่เข็นกันขนาดนี้ และดันจะจบ ได้ไวยังไงล่ะ เออ เราก็ได้ลงแค่สองรอบเองแล้วมั้งเนี่ย ปกติแล้วเราจะลงดันได้ถึงสามรอบกันเลยทีเดียว แต่ดันนี้ไม่ใช่ มันนานเกินไป นะครับ เพราะว่ามันไม่ให้ข้าม skip นะครับ งงอะดิ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันไม่ให้ข้ามยังไง ตอนเนี้ยเราก็ปั๊มตังค์ให้ถึง wave สิบสาม สิบสี่กันก่อน เพราะว่ามอนจะเยอะช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ให้ข้ามไง เราจะใช้ตัว buff เพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่า unit ตันนะครับผม ไม่รู้ดิทำไมลงคนเดียวแล้ว unit ตันง่ายจังวะ ให้ตายเหอะ เฮ้ย
Five minutes later.
นี่ก็คือช่วง time skip ที่มันไม่ให้ skip อะเอางงไงดิใน wave ที่สิบสามผมไม่สามารถที่จะข้าม skip ได้ เพราะว่ามันบอกว่ามอนเยอะเกินไปอะนะ มีศัตรูเยอะมากนะครับ มันบอกอย่างเงี้ย เจี๊ย เออ จริงๆแล้วมันก็ข้ามมาให้มันเยอะออกมาแบบเป็นหมู่คณะไปเถอะ ยังไงก็ตายยกดงอยู่แล้วครับน้องๆ ผมจะบอกเลยว่าข้อดีของการลงคนเดียวนั้นแล้วก็เราจะได้ตัวละครดันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่แบบสุดติ่งกระดิ่งเป็ดมากๆ เมื่อเราได้ตัวละครดันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือไม่หารกับคนอื่นเลยแม้แต่คนเดียว เพราะว่ามีแค่เราลงคนเดียวไง เราก็เลยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เชื่อ ผมจะลงให้ดูสองรอบนะครับ เรามาดูกันว่าสองรอบเนี้ยเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะฮะ เอ้ย หลายคนอ้าปากค้างเลยทีเดียว ว้าว พี่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เอาละครับ ถ้าหลังๆตอนมอนมันตายเยอะแล้วเนี่ย เราจะทำการข้าม skip ได้นะครับ ประมาณนี้น่าจะข้ามได้แล้วแหละ ผมว่าน่าจะข้ามมอนได้เยอะแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้กดข้าม skip ได้แล้วนะครับ ข้าม wave ได้ เราจะได้ตังจาก wave สิบสี่อย่างหนักหน่วงเลยนะฮะ คือได้มาเยอะมากนะครับ เราก็เลยทำการที่จะ บวกนะครับผม เอเนลให้ตันนะครับ บอกเขาเดียวว่าเทพเจ้าเอเนลตันแล้วเนี่ย บวก buff สองตัวเนี่ย รับรองพระเจ้าเลยนะฮะ คือยังไงก็ผ่านนะครับ ผ่านแน่ๆนะฮะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ย เอาช่วงตีนมานวดหน้าผมได้เลยนะครับ ยังไงก็ผ่านนะครับ เพราะว่า damage โจมตีธาตุน้ำสองเท่ากันเลยทีเดียว แบบโคตร โอ พี นะครับผม ตอนนี้ก็เลยช็อตมอนไปก่อนว่าไม่จุใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะข้าม skip ไป wave ที่สิบห้าอย่างโคตรตึงกันเลยทีเดียว คือข้ามไปช่วงกระทืบบอสนะครับผม ตอนนี้ผมจะอัปเกรดเอเนลให้ดูก่อนนะครับว่ามันเบิ่มแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ใน wave ที่สิบห้าผ่านไปแบบโคตรรวดเร็วแล้วนะครับ เพราะว่า มันข้าม skip อัตโนมัติ อ่ะ เดี๋ยวเราจะข้าม skip ไปในช่วงที่เรากระทืบบอสเลือดเป็นสิบล้านให้ดูนะครับ ว่ามันสบายแค่ไหนอะนะ อะนี่คือช่วงบอสเดินเข้าบ้านกับผม เลือดของมันประมาณสิบสี่ล้าน และผมก็ทำการเสกบอลเกงกิบอลสายฟ้าปรมาดูบูมบูมในการช็อตจิกศัตรูแบบรถเป็นน้ำกันเลยทีเดียวเมื่อเอเรล damage แค่แสนเดียวทำไมมันลดแรงขนาดนี้ล่ะครับพี่ผมบอกคำนี้ว่ารวม buff ไปก็สองแสนและที่สำคัญก็คือ มันตี ชนะธาตุน้ำครับ ใช่ ธาตุน้ำโดน damage ของธาตุสายฟ้าแรงขึ้นสองเท่านั่นเองนะครับ เท่ากับโดนลูกละสี่แสนบอกคำเดียวว่าแป๊บเดียวก็แตกนะครับผม เออแป๊บเดียวมันก็แตกนะครับเออตายแล้ว ไม่ต้องพูดมากครับเพลงบลูพูดมากปากเหม็นและที่สำคัญเลยบอสด่านนี้มีสามตัวครับผมฮะสามตัวเลยเหรอพี่และอย่าเอาธาตุพืชมาลงนะครับเดี๋ยวตีไม่เข้า ทำไมพืชมันถึงแพ้น้ำปะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะปั๊บ ซัดเข้าไปครับผมเนี่ยดูดิฮะ แล้วก็เรียงมาแบบนี้แล้วก็ช็อตตรงนี้ตายครับเดี๋ยวตัวรวดเร็วนะฮะลูกเดียวก็แห้งหมดนี่ละเปี้ยง หายเกลี้ยงครับ คือมันแรงมาก แรงจริงๆถ้าเราเล่นให้ถูกธาตุแล้วมันจะเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆเดี๋ยวตัดไปช่วงบอสดีกว่าตึง และนี่ก็คือบอสที่กำลังจะเดินเข้ามาที่หน้าบ้านของผมอีกหนึ่งตัว และแล้วมันก็โดนลาเบลอันรุนแรงไปในปริยายแบบปุโบะปะปุปะปุปะแป๊บเดียวก็แตกแล้วฮะดูฮะ โอ้โหโอ้ my god ผมก็แค่คอยที่จะ buff ครับผม เนี่ยฮะพอ buff หมดครับแล้วก็แค่จะ buff ครับเราจะได้ผ่านได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะ แต่มันก็ช้าอยู่ดีเพราะว่ามันข้าม skip ไม่ได้ในช่วงที่สิบสามนั่นเองนะครับคือมันเป็นอะไรที่เสียเวลามากๆมึงจะทำอะไรให้ดันมันยุ่งยากอะไรขนาดนี้ฮะโอ้โหอย่าหวังเลยกับผู้เล่นใหม่ที่จะลงโซโล่ผ่านนะครับเพราะว่า ไม่น่ามีเอเดลอ่ะนับป่าก็ไม่น่าไหวนะครับ <laughs> นับป่าต้องเวลตันจริงๆอาจจะไหวก็ได้แต่ระยะมันสั้นไปนะฮะ หรือว่ามันจนจะไหวจริงปะ น่าใส่ออฟระยะน่าจะนับป่าไหวนะครับแล้วก็เอาอูริวมากันแอร์นะครับ ก็น่าจะไหวอยู่นะครับไว้ว่าจะลองแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ยให้ตายเหอะแต่ตรงนี้ก็โดนบอสอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ผ่านง่ายมากนะครับแค่เราใช้ธาตุน้ำเนี่ยเสมอธาตุโดน damage เท่าเทียมเนี่ย มันยังยากนะครับเอองงไหมคือธาตุน้ำตีธาตุน้ำโดน damage เท่าเทียมกันนะครับ ไม่แรงขึ้นไม่หักล้างคือแม่ง ยังยากนะครับ เดี๋ยวอีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะเล่นแผงแผงธาตุน้ำให้ดูนะฮะแต่เขาเอาธาตุไฟฟ้ามาด้วยกูบ้านแตกนะครับผม ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอ้ย ด้านบาซะยุ่งยากเลย ได้คุณกินทามะเนี่ยนะ โอ้โห เอาดันเดิมมาเถอะครับพี่น้องง่ายกว่าเยอะเลย อะไรกันเนี่ย เอาดันใหม่มาปุ๊บ ตัวเดิม แต่ยากกว่าเดิม เพื่อ เพื่ออะไรครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไง แต่ผมอยากอยากเอาส้นเท้า เบาบางของผมนั้นนวดหน้าฟุตเยเกอร์ชิบหายเลย นายคิดอะไรของนายอยู่ นายเปลี่ยนดันให้เราแต่นายก็เปลี่ยนตัวดันไปด้วยสิ ทำเพื่อ เอ้ยผมไม่ภูมิใจเลยให้ตาย เอาละครับ ตอนนี้เล่นพี่เลนฮะ เอาธาตุน้ำมาฮะ <laughs> บอกคำเดียวว่าเกือบแห้งถ้าไม่มีเอเนล ถ้ามีไม่ได้ธาตุสายฟ้าเนี่ยแห้งแน่ๆครับ โอ้โหลุ้นจนเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียว สุดท้ายก็ผ่านนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ ได้อีกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยได้อีกแล้ว โอ้โห แต่ไม่ปลื้มเลยอ่ะ เฮ้ย เอาตัวใหม่มาได้แล้ว พี่อยากได้ <laughs> เฮ้ย